秘密のパワーゼンカイザー。
ทอยมอน สวัสดีครับพบกับ toysmon ในเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็อยู่กับ S.H.Figuarts นะครับผม Zenkaizer นะครับจากขบวนการ super sentai เซนไคเจอร์นั่นเองนะครับผมมาแล้วฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่านานๆทีนะฮะจะได้รีวิว super sentai กันสักทีนะเพราะคิดว่าไลน์ Figuarts เนี่ยมันน่าจะทิ้งไปแล้วนะครับและเขาก็กลับมาในการครบรอบ 45 ปีนะครับก็จะมีเจ้าตัว Zenkaizer ออกมานั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าในภาพโปรโมทนั้นก็จะมีโกไคเจอร์นะฮะโกไคเลสโผล่ออกมาด้วยนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยจะเป็น body ใหม่แล้วนะครับส่วนที่เหลือจะตามมายังไงเนี่ยก็ต้องคอยติดตามชมในอนาคตนะครับว่าทาง Figuarts จะทำตัว Figuarts ในเซนไตกลับมาอีกหรือเปล่านะฮะล่าสุดก็น่าจะเป็นเคียวริวเจอร์มาฮะแล้วก็ที่ประกาศออกมาล่าสุดนะสำหรับซูเปอร์เซนไตนะครับนั่นก็คือดอนบราเธอร์นะครับก็คือดอนโมโมนั่นเองนะครับซึ่งจะออกมา เร็วๆนี้นะฮะก็คอยติดตามชมกันนะครับถ้ามีโอกาสก็น่าจะสอยนะแต่คิดว่าไม่นะเดี๋ยวรอดูแล้วกันให้เวลามันพาไปนะครับโอเคสำหรับกล่องนี้นะครับเป็นกล่อง body ใหม่นะครับแน่นอนเลยว่าพอออกมาแล้วเนี่ยน่าจะเป็นที่ฮือฮาสักหน่อยหนึ่งนะฮะคือปลุกกระแสซูเปอร์เซนไตกลับมาอีกครั้งนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะแต่ว่าด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับมา และนี่นะฮะก็คือของทั้งหมดของกล่องนี้นะครับก็จะประกอบด้วยตัว main นะฮะนั่นก็คือตัวของ Zenkaizer นะครับแล้วก็มือมาให้เปลี่ยนอีก5คู่นะฮะรวมถึงมือกำที่อยู่กับตัว body แล้วนะครับแล้วก็มีของมาให้นะครับนั่นก็คือเกียร์ทริกเกอร์นั่นเองนะครับที่แปลงร่างของซีรีส์นี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนกล่องเนี่ยจะไม่มีคู่มือมาให้นะครับคู่มือเนี่ยก็จะเป็นแบบ reuse นะครับก็คือจะมีในกล่องนะครับจะเหมือนกันกับ ตัว Revise นะครับแบบนี้ นะฮะด้านในนะครับ ก็จะเป็นแบบประหยัดทรัพยากรนะฮะลดโลกร้อนนั่นเองนะครับแหมฉลาดจริงเชียว โอเคฮะและนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะ body รวมๆทั้งหมดของตัว Zenkaizer นะครับนี่ฮะก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับเป็น body ใหม่ของซูเปอร์เซนไตที่มีความบึกนะครับไม่ได้ออกผอมไปเหมือนอันเก่านะครับพูดง่ายก็คือว่าตอนแรกคิดว่าจะเปลี่ยนกล่องแบบเป็นแบบชินโคกโซเซโฮเลยแต่ว่าออกกล่องมาเป็นแบบนี้ก็อ่ะถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่นะครับแสดงว่าแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีชินโคกโซเซโฮของซูเปอร์เซนไตสินะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันในอนาคตนะฮะแต่ว่าเรามาดูของตรงหน้าเราก่อนดีกว่านะครับแน่นอนว่าตัวเจ้า Zenkaizer เนี่ยก็จะมีคล้ายๆอ้างอิงมาจาก2ขบวนการนะครับที่ทำนั่นก็คือโกเรนเจอร์นะฮะนั่นก็คืออาคาเรนเจอร์นะฮะสีแดงของเรานั่นเองนะครับรวมกับบิ๊กวันนะครับจากขบวนการแจ็คเกอร์นะครับแน่นอนเลยว่าสีบิ๊กวันเนี่ยมันจะมาจากสีขาวและขบวนการนี้ก็คือเป็นผู้นำสีขาวด้วยนะครับสังเกตได้ว่าตรงตาเนี่ยมันจะเหมือนอากาเรนเจอร์เลยนะครับนี่ฮะมีปุ่มๆนะฮะคล้ายๆรังผึ้งเหมือนไรเดอร์นะฮะตรงหน้านี่ชัดเจนเลยแล้วก็มีตัวสัญลักษณ์ มีเขานะฮะสีทองโผล่ขึ้นมานะครับการตัดสีแดงลงมาข้างล่างเนี่ยมันก็เหมือนกับตัว Big One แต่ว่า Big One จะเป็นสีแบบสีรุ้งนะฮะมาตัดหน้านั่นเองนะครับในสมัยนั้นก็ ผมก็ว่าดูแปลกๆนะตอนนี้ก็ยังดูแปลกๆอยู่นะ Big One นะฮะแล้วก็มีนี่ฮะ symbolic ของขบวนการนี้นะฮะขบวนการของตัวเองนั่นเองนะครับนี่ฮะอยู่ตรงหน้าอกนะฮะแต้มด้วยสีทองนะครับลามลงมาเลยนะฮะส่วนด้านข้างจะเป็นสีรุ้งนะครับ แล้วก็เป็นสีแดงลากยาวลงมาเลยนะฮะถึงขาเลยนะครับ ด้านข้างของเขานะครับ มีสีทองข้อแขนนะฮะแล้วก็ ตรงท่อนแขนด้วยนะครับ3ท่อนเนาะนี่ฮะมีผ้าคลุมนะครับแล้วก็นี่ detail ด้านหลังของผ้าคลุมเนาะมันจะเป็นแบบนี้นะฮะสีแดงกล่ำแล้วก็มี ทองนิดหนึ่งเนาะในส่วนของ ผ้าข้างหลังเป็นกึ่งยางกึ่งพลาสติกนะฮะสำหรับผ้าคลุมอันนี้นะครับมันจะมีความบางมากๆนะฮะแล้วก็สามารถดัดได้แต่ว่ามันไม่ได้ดัดแบบค้างนะเพราะว่ามันไม่ได้ดัดลวดไว้นะครับอันนี้ก็น่าเสียดายนิดนึงถ้ามีลวดนี่คือโอเคเลยนะฮะถ้าใครเอาไป custom ก็น่าจะทำได้นะดึงกาวออกมานะครับนี่ฮะด้านข้างอีกด้านหนึ่งเนาะ แล้วก็นี่ฮะตรงเข็มขัดของเขาจะเป็นแบบนี้นะ buckle น่าจะเป็นที่ใส่เหรียญของเขานะฮะที่ใช้พลังต่างๆของซูเปอร์เซนไตเนาะอันนี้เรามาดูรอบๆกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าทำออกมาทั้งทีเนี่ยก็ออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับ body ซูเปอร์เซนไตอันใหม่เนาะเจ๋งดีนะครับชอบมากด้วยนะตอนแรกคิดว่าจะปล่อยแล้วล่ะคือไม่น่าจะเก็บแหละแต่ว่าสุดท้ายก็มีไว้ในกำมือนะฮะสำหรับตัวนี้ detail ค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับตรงหัวโดยเฉพาะตรงหัวเนี่ยคือเก็บ detail มาทั้งตาแล้วก็เขาของเขาแล้วก็มีสัญลักษณ์ 45 ปีนะฮะของซูเปอร์เซนไตอยู่บริเวณตรงกลางหัวด้วยนะครับแล้วก็นี่ฮะขาของเขานะครับสวยดีสวยดีครับแล้วก็ด้านนี้ฮะตรงเท้าของเขาเนาะจะเป็นแบบนี้นะครับโอเคครับต่อไปเรามาดูจุดขยับของเขากันดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็เริ่มจากส่วนหัวนะฮะส่วนหัวก็ ปึ๊บนี่ฮะปิดซ้ายขวานะฮะประมาณนี้เพราะว่าจะติดบริเวณ ตรงนี้แล้วฮะปลกคอของเขานะครับมันจะเป็นพลาสติกเลยนะฮะมันจะแข็งๆนะครับได้แค่นี้เลย เวลาบิดนะฮะมันก็ ติดนิดนึงนะฮะการเงย ของหัวได้แค่นี้เองฮะเหมือนจะไม่ได้ขยับเลยซ้ำนะฮะแต่ว่ามันจริงมันนิดนึงนะเนี่ยฮะประมาณนี้ แล้วก็ก้มนะฮะ ของหัวเนาะปึ๊บ อันนี้ฮะ การขยับนะครับก็ประมาณนี้ติดขัดนิดนึงอยู่ที่ปกคอนะฮะแล้วก็มาดูในส่วนของแขนบ้างนะครับ ปึ๊บขยับก่อนไหล่ออกก่อนเลยปึ๊บแบบนี้ อ๋อมันจะคล้ายๆ 2.0 เหมือนกันนะที่แบบสามารถขยับตรงไหล่ได้เนาะตรงนี้จะเป็นบอลจอยนะครับก็ยึดแข็งแรงอยู่นะตรงนี้นะ นี่นะฮะยึดแข็งแรงอยู่นะ แล้วก็ยกแขนฮึบ พอยกแขนแล้วเนี่ยมันตรงเกาะไหล่มันก็จะไปเกยตรงไหล่นะฮะมันอาจจะเกิดการขูดได้นะเล่นระวังกันนิดนึง นะครับฮึบยกแบบนี้ นี่ฮะประมาณนี้เลย นะครับก็มันจะเหมือนจะดึงได้อีกหนึ่ง step นะฮึบให้มันขยับเนี่ยฮะ ได้เยอะประมาณนี้ 90 องศาเลยนะฮะแล้วก็บิด bicep ของเขาเนี่ยมันจะย้ายนะฮะปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ตรงสีรุ้งเนาะแต่ว่าตรงนี้จะย้ายมาอยู่ตรง นี่ฮะกำไลตรงนี้แทน มันก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะจริงๆอ่ะทำตรงนี้เหมือนเดิมก็ได้นะฮะก็จะมาตัดตรงสีรุ้งแทนนะฮะแต่เขาเลือกที่จะเลื่อนมาตรงนี้นะฮะก็ แปลกดี นะครับสำหรับตรงนี้ ขยับได้ปกติเนาะ ปึ๊บ บิดปึ๊บนี่ฮะ เนี่ยแต่พอขยับอย่างนี้ปุ๊บแล้วเรามาบิดตรงเนี้ยมันดูแปลกๆอ่ะ <laughs> นะฮะปึ๊บมือหมุนได้ปกตินะครับเปลี่ยนเป็น ball joint เนาะ ปึ๊บ แล้วก็มาดูในส่วนของ body บ้างนะฮะ บิดนะฮะเอวการก้มประมาณนี้ ก้มก้มก้มการเงยนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับไม่น่าเกลียดนะปึ๊บ ปิดตรงนี้นะฮะแบ่งเป็น2ส่วนเหมือนเดิม ในส่วนเข็มขัดก็จะคล้ายๆไรเดอร์เลยมันจะแบบโยไปเยมานะฮะปกติอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตรง body นะฮะประมาณนี้แล้วก็มาในส่วนของขาบ้างนะครับยกขึ้น อ๋อมันจะเป็นตามนี้เลยอย่างนี้ฮะแต่มันสามารถดึงได้อีกนิดหนึ่งนะฮะสังเกตได้ปุ๊บ ดึงได้นิดหนึ่งประมาณนี้ นะครับในส่วนของขาก็ยกปกติเลยนะฮะ นี่เป็น90องศานะฮะการพับเข่าปุ๊บ งอเข่าประมาณนี้ไม่แย่นะ ฮะเตะไปข้างหลัง ประมาณนี้เลยนะฮะตรงนี้หมุนได้นะครับนี่ฮะ ปกติอยู่แล้วเนาะในการกางขาของเขานะครับก็แบบนี้เลยนะฮะฮึบ ยืดลงมาได้อีกนิดนึงนะฮะฮึบปึ๊บกางได้แบบสุดๆไปเลยนะครับ เยอะมากนะฮะปลายเท้าขยับนะฮะขยับได้ปกติบิดซ้ายบิดขวา นี่ฮะ ปลายเท้า ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่ที่ทำให้ body มันสมส่วนมากขึ้นนะฮะแล้วก็จุดขยับก็ดูแปลกๆตรงแขนนิดนึงเนาะเดี๋ยวจะมาเทียบสเกลกันระหว่าง Super Sentai ตัวเก่านะครับสูงนะครับ Zenkaizer นะครับปะทะนี่ฮะเจ็ตแมนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเจ็ตแมนก็จะมีความผอม กว่าเยอะมากๆเลยนะฮะนี่ฮะดูเทียบด้านข้างปึ๊บ นี่ฮะ ก็ถือว่าพัฒนามาเยอะมากๆเลยนะฮะสำหรับ body ใหม่นะฮะนี่ก็ body เก่ามากๆแล้วนะฮะแต่ว่าพอมายืนก็ พอถูถ่ายได้อยู่นะ สำหรับ Super Sentai นะฮะ แล้วก็ถ้าเทียบกับไรเดอร์อย่าง Revice นะครับก็ประมาณนี้ Revice จะมีความสูงอยู่นะสูงมากกว่าด้วยนะฮะประมาณแบบเกือบเซนนะฮะประมาณนี้นะ แต่ body ความบึกอะไรก็พอๆกันนะแต่นี่รู Revice จะบึกกว่านะครับเพราะว่าเกราะเกลืออะไรมันอาจจะแบบใหญ่กว่านั่นเองนะครับ โอเค ถ้าเทียบงานกับอเมริกานะครับก็คืองาน Hasbro นะครับนี่ฮะประมาณนี้เลย วัยรุ่นอเมริกานะฮะนี่ฮะด้านข้างความบึกความอะไรของ Hasbro จะใหญ่กว่ามากๆเลยนะฮะ body นะครับ แต่ว่าก็ไม่แปลกนะก็เพราะดูว่าคนญี่ปุ่นตัวเล็กนะฮะแล้วก็คนอเมริกาจะตัวใหญ่กว่านั่นเองนะครับ <laughs> นอกจากมือของเขาแล้วนะครับ ก็ยังมีอาวุธที่ติดมาด้วยนะฮะถือว่าเป็นของแถมจากกล่องนะครับ นั่นก็คือ Gear Trigger นะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเหยี่ยวนะครับ แบบนี้ detail รายละเอียดก็เก็บออกมาค่อนข้างจะดีมากๆนะคล้ายๆกันในซีรีส์เพราะว่าส่วนต่างๆ ที่ทำออกมาเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกันในซีรีส์สักทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะตรงปากกระบอกปืนตรงนี้เนี่ยมันจะมีสีๆด้วยนะฮะถ้าเกิดสังเกตในซีรีส์หรือว่าของ DX ก็จะมีนะฮะแล้วก็ ตรงที่เขียนว่า Gear Trigger ตรงนี้เนี่ยก็ยิงแล้วเนี่ยมันก็มีสีมานิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถหมุนได้นะครับนี่ฮะเหมือนในซีรีส์เลยนะฮะการลงสีด้านบนนะครับเหมือนมากๆนะฮะสำหรับใครที่อยากเพิ่ม detail เนี่ยก็ไปหาสั่งสติกเกอร์ได้ที่ SHF Upgrade นั่นเองนะครับรู้สึกว่าเหมือนจะโพสต์แล้วนะแต่ว่าถ้าใครอยากสั่งก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับประมาณนี้เพิ่ม detail ให้สวยงามนะฮะสำหรับ Gear Trigger นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ S.H.Figuarts Zenkaizer นะครับจากขบวนการ Super Sentai Zenkaiger นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าผลิตออกมาใหม่แล้วนะครับเป็น body ใหม่เนี่ยค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะฮะถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะฮะแล้วก็อยากให้ผลิตตัวที่ชื่นชอบนะฮะมาเป็น body แบบนี้กันสักทีนะครับมันจะได้พัฒนาในฝั่ง Super Sentai บ้างนะครับส่วนข้อเสียของตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าตรงไหล่เนี่ยมันด้วยความที่มันเป็น ball joint นะครับของไหล่เนี่ยแล้วก็ไหล่มันทำติดมากับแขนเวลากางแขนขึ้นนะฮะกางแขนแบบสุดๆเนี่ยก็ควรระวังเกาะไหล่จะไปขูดกับตรงไหล่ของ body นะฮะอันนี้ต้องควรระวังกันมากๆเลยนะประมาณนี้แล้วก็ข้อเสียอีกหนึ่งอย่างก็คือตรงปกคอเสื้อเขาน่าจะทำมาเป็นแบบยางหรือว่าบางๆให้มันแบบ ขยับหัวให้ได้มากกว่านี้นะการหันอะไรมันค่อนข้างจะไม่ค่อยอิสระนะครับสำหรับตัวนี้แต่ก็อย่างว่าแล้วมันเป็นดีไซน์ของเขาเนาะแต่ว่าเขาน่าจะปรับเปลี่ยน ได้นะและในอนาคตเนี่ยก็ไม่แน่ว่าจะมี ชิงคกโซเซโฮของซูเปอร์เซนไตก็ได้นะหรือว่าอันนี้เขาเรียกว่าชิงคกโซเซโฮแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้เขียนไว้นะฮะก็ในอนาคตคอยติดตามกันนะครับจุดแหลมตรงเขาเนี่ยก็ระวังกันนิดหนึ่งนะฮะเพราะมันก็บางเหมือนกันนะอาจจะหักได้นะครับก็ประมาณนี้นะถ้าเกิดท่านผู้ชมนะฮะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้า Zenkaizer เนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกันนะฮะกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ช่องเรานะครับผม toysmon นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดรับชมก่อนใครนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรต้องคอยติดตามชมกันนะครับตอนนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ
ゼンカイザー。
秘密のパワー、ゼンカイザー。
Toysmon。